ทีครับ เสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ภาพนี้คือ ภาพลูกสาวของคนที่ เคยเหมาผัดไทยแม่ต้นไปทำโรงทานนะฮะ แล้ว <coughs> ลูกสาวนี้ แต่งชุดบวงสรวงมา ผมก็เลยขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเอาไปวาดรูป ก็ประมาณนี้นะครับ ขอเธอจงเชื่อ
ไม่มีเพื่อนเหลือให้ใครอีกแล้วหัวใจสีทอง I love you, baby, I love you. Oh yeah.
อ่า
I love you, baby, I love you. I Yeah, oh yeah. I love you, baby, I love you.
ครับลูก โอเคปลาไหลสดอยู่มาช่วยปลาไหลหน่อยได้ไหม
ครับ
มีคน
ตอนนี้มีคนดู11คนนะครับ
โอ้มีคนทักมา ฮัลโหลลี่เขาบอกก็อ่านสิเขาว่ายังไง
NEOLLY
N หรือตัว H ลูก
เฮดเหลือคนดู6คน
ไม่เป็นไรขอบคุณทุกคนที่มาชมครับ
ครับ
I love you, baby, I love you. I love you. Oh yeah. I love you, oh, baby, I love you. I love you. Oh yeah. I love you, baby, I love you. Oh yeah.
มีคนดูเหลือ3คนครับ
ขอบคุณมากครับ
น้องก็ได้จะตื่นแล้วนะ กลัวน้องไปแต่งตัว
เอาหัวปลาบัง
ไม่ คือ ตอนนี้มีคนดู11คนครับ ขอบคุณครับ
I love you, baby, I love you.
I love you, baby, I love you.
ตอนนี้มีคนดู14คนครับ มีคน ทักทายมา
คุยได้นะลูกลองอ่านดู
โก ลการนะ นา เดชะ ลา จะเลิศ
คุณกาญจนาเตชะเลิศพนาสวัสดีครับ
รู้ตัวบ้างไหมว่าเธอน่ารักว่า
นามสกุลคล้ายๆเราเลย
ใช่
จ้องมองกี่ทีสองตาคู่นี้ไม่เคยจะเบื่อ ชอบเธอจริงๆรักเธอจังจังขอเธอจงเชื่อ
เพลงสุดท้ายแล้วนะครับ
ไม่มีเพื่อนเหลือให้ใครอีกแล้วหัวใจสีทอง I love you, baby, I love you. Oh yeah. I love you, baby, I love you. I love you. I love you, baby, I love you. ร่าเริงสดใสสมวัยสดสวยหน้ามวยผมยาว นุ่งยีนเสื้อขาวเหมือนดาวจากไหนเห็นแล้วหัวใจละเอียด ชอบเธอจริงๆรักเธอจังจังขอเธอจงเชื่
ตอนนี้มีคนดู 3คนครับ
อ ไม่มีเพื่อนเหลือให้ใครอีกแล้วหัวใจสีทอง
I love you baby I love you
Oh yeah. I love you, baby, I love
ตอนนี้มีคนดู6คนครับ
you. Oh yeah. I love you, baby, I love you.
เราทำตัวร่างไปก่อนนะลูก เวลาวาดรูปแล้วให้เก็บรายละเอียดทำร่าง
นี่ป้ายังล่างอยู่เหรอ
ใช่ครับอันนี้อยู่ในขั้นตอนร่าง แต่ว่าค่อยๆเก็บรายละเอียดเราต้องดูภาพรวม ข้อเสียของโปรแกรมนี้คือ
คือ
คือมันเป็น AI หรอกมันเจน มันปรับภาพให้เราเอง พอเราซูมเข้าซูมออกบ่อยๆหน้าเราจะเพี้ยน ดังนั้นเวลาวาดรูปพยายามอย่าซูมลง กี่นาทีแล้วครับ
10 นาทีแล้วครับ
โอเค
มีคนกดไลค์หนึ่งคนขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เหลือคนดูสองคนนะครับ
ให้ใครอีกแล้วหัวใจสีทอง I love you baby I love
อืม
I love you I love you baby I love you
ให้เห็นช่องเดียวมันนี่แบบพอจะได้เห็นภาพชัด
I love you baby I love you
อันนี้มีต้นแบบนะครับต้นแบบอยู่ข้างๆ
ถ้าใครที่ยังดูตั้งแต่นู้นก็จะเห็นตูมออกให้ดู ตอนนี้มีคนดู3คนครับ ใกล้จะจบเพลงแล้วนะครับ
Baby I love you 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 I love you I love you Baby I love you I love you Baby I love you I love you Baby I love you.
เหลือคนดู2คนนะครับ เพลงจะจบแล้ว
ขอบคุณมากครับวันนี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่ SP ไว้เจอกันวันหน้าครับสวัสดีครับ
ทักทาย พี่
ขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับ